ลัคนาราศีพฤษภครับ ปักนี้คุณกำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาพลิกเกมความสัมพันธ์ ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี ดาวความรักย้ายเข้าสู่เรือนปัตนิแบบ double และที่สำคัญ ดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตรกำลังจุดประกายพลังบางอย่างที่อาจเปลี่ยนสถานะ หรือทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ สั่นสะเทือนแบบไม่ทันตั้งตัว หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัด ไม่สมดุล ปักนี้คือจุดแตกหัก แต่ถ้าคุณพร้อมจะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ปักนี้คือจุดเริ่มใหม่ที่งดงาม และลัคนาราศีพฤษภงานของคุณกำลังหนักขึ้นอีกระดับ ดาวในเรือนกัมมะกำลังทดสอบคุณแบบใกล้ชิดที่สุด ทั้งหมดนี้คุณต้องฟังให้จบ เพราะมันส่งผลตรงต่อเงิน งาน และอนาคตของคุณในช่วง 2 สัปดาห์ต่อจากนี้แบบ 100%สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage ช่องที่จะพาคุณดูดวงแบบครบ จบ ลึก และเข้าใจง่ายที่สุด ถ้าคุณต้องการดวงแม่นๆ บวกวิธีแก้เคล็ดที่ทำได้จริง อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้เลยนะครับ วันนี้เรามาดูคำทำนายลัคนาราศีพฤษภประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ปักนี้มีดวงดาวย้ายใหญ่หลายดวง โดยเฉพาะดวงความรัก ความสัมพันธ์ คนรัก และคู่ค้าหุ้นส่วน เด่นแบบชัดเจนมากครับ ก่อนเข้าสู่คำทำนาย ผมอยากอธิบายให้ฟังว่า ดาวพฤหัสบดีมหาอุด พลังแห่งความสำเร็จจากสังคม ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด ส่งเสริมเรื่องเพื่อน การเจรจา สังคม การติดต่อ แต่พฤษภจะรู้สึกว่า อยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากสุงสิงกับใคร แต่ดวงกลับผลักให้คุณต้องเจอคนตลอดเวลา นี่คือพลังสวนทางที่ต้องเตรียมตัวรับมือ ดาวความรัก ตำแหน่งประ ความรักเข้มข้น มีทั้งหวานและพัง ดาวศุกร์คือความรัก ความรักของพฤษภปักนี้ ไปสุดทางทั้งดีและร้าย ดาวอังคารตำแหน่งเกษตร ความขัดแย้งเข้มข้น ความสัมพันธ์ตึงมือ ดาวอังคารอยู่ในเรือนเดียวกับดาวศุกร์ มีเกณฑ์รักแรง โกรธแรง เจรจาอะไรก็มีโอกาสชนกันง่ายมาก ดาวราหูได้ตำแหน่งเกษตรและประกิณโชค งานหนัก แต่ผลตอบแทนใหญ่ ดาวราหูอยู่ในเรือนงาน แปลว่า คุณจะถูกกดดันเรื่องงานหนักสุดๆ งานใหญ่ งานยาก งานเสี่ยง ถูกยัดใส่มือ แต่ถ้าทำได้จะได้ชื่อเสียงและกำไรระยะยาว คำทำนายลัคนาราศีพฤษภ งานการ งานเยอะ งานใหญ่ งานด่วน และบังคับให้รับผิดชอบ คุณจะรู้สึกว่าทำไมงานมันเข้ามาแบบไม่หยุดทำไมทุกอย่างต้องเป็นเรา ทุกคนโยนงานมาใส่เรา เพราะดาวราหูกับเสาร์อยู่ในเรือนงานแบบจัดเต็ม นี่คือช่วงบททดสอบ และคุณต้องสู้อย่างมีสติ อย่าใช้อารมณ์ เพราะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับเจ้านาย ผู้ร่วมงาน หรือคู่ค้าได้ง่าย คำแนะนำ งานที่สำคัญสุดในปักษ์นี้ คืองานที่เกี่ยวกับเอกสาร ข้อตกลง หรือการตัดสินใจร่วมกับคนอื่น อย่ารีบเซ็นอะไรถ้าคุณยังไม่ชัวร์ การเงิน เก็บเงินยาก รายจ่ายเยอะ ขาดทุนง่าย คุณจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้อยากจ่ายแต่ต้องจ่าย และงานที่ทำอาจยังไม่เห็นกำไร หากทำธุรกิจ ระวังติดลบช่วงสั้นๆ ข้อดี คุณพูดอะไรช่วงนี้คนเชื่อ ถ้าใช้ทักษะการพูด การเจรจา คุณจะรอด แต่ถ้าพูดด้วยอารมณ์ จะโดนนินทา เสียชื่อ ความรัก ชัดเจน จุดระเบิดครั้งใหญ่ ดาวศุกร์บวกอังคาร บวกอาทิตย์ เข้าเรือนปัตนิเต็มตัว ความหมายคือ คนมีคู่ ทะเลาะง่ายมาก คู่ค้าหุ้นส่วน ขัดกันเรื่องเงิน เรื่องงาน ความรักอึดอัด ระเบิดแน่นอน บางคนถึงขั้นเปลี่ยนสถานะทันที เลิกหรือเริ่มใหม่ ถ้าคุณมีคู่ที่ชอบเอาแต่ใจ ปักษ์นี้คือบททดสอบ อย่าปะทะตรงๆ ใช้วิธีใจเย็นเข้าไว้ การเรียนเด่นมาก ทำอะไรสมองแล่น ดาวพฤหัสช่วยสนับสนุน ใครมีสอบ มีโปรเจกต์ มีงานรู้ลึก จะผ่านแบบสบายๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้ เรียนง่าย เข้าใจเร็วตั้งแต่รอบแรก สุขภาพไม่แย่ แต่เหนื่อยจากงานและความเครียด สภาพจิตใจเป็นตัวแปรหลัก พักผ่อนให้พอ อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว มีเกณฑ์ปวดหัว นอนไม่หลับ เครียดจนล้า โชคลาภได้ไม่คาดคิด แต่ไม่ใช่ด้านเงิน โชคของคุณมาจากเพื่อน คนรู้จัก การขอคำปรึกษา ข้อมูลลับที่คนอื่นไม่รู้ เงินไม่เด่น แต่โอกาสเด่นมาก คำเตือนสำคัญและบทเรียนปักษ์นี้ 1. อย่าใช้อารมณ์กับคนรักและคู่ค้า 2. อย่ารับปากใครง่ายๆ เพราะภาระจะล้นมือ 3. ระวังเพื่อนหรือคนรอบตัวเอาปัญหามาให้ 4. อย่าไว้ใจใครในเรื่องเงิน 5. งานที่ได้มาใหญ่จริง ทำพลาดไม่ได้ เคล็ดลับเสริมดวงพฤษภปักษ์นี้ 1. หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้เสี่ยงทะเลาะวิวาท 2. ไหว้พระแม่อุมาเทวี หรือบูชาองค์แม่ 3. ทำบุญด้วยการบริจาคน้ำ 4. เปลี่ยนวอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้ม หรือดำทอง 5. ทำความสะอาดโต๊ะทำงาน เพิ่มดาวโชคลาภ เช่น รูปเหรียญจีนคู่ ถ้าคุณคือชาวลัคนาราศีพฤษภ และรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเจอ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนชาวลัคนาราศีพฤษภได้รู้ดวงเหมือนกัน และกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดดวงปักษ์หน้านะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคน ผ่านช่วงเวลาที่เข้มข้นนี้ไปอย่างแข็งแรง จงจำไว้ว่าทุกความท้าทายคือบททดสอบที่เตรียมคุณสำหรับสิ่งที่ใหญ่กว่าเสมอ ขอให้ปักษ์นี้เต็มไปด้วยการเติบโต ความเข้าใจ และชัยชนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากพ่อหมอติดดาว Starry Sage สวัสดีครับ